ได้หลายอยู่เด่นน่ะจ้ะ
ปลา
ได้หลายอยู่เครื่องโลโลนึงก็ได้หลาย
ปลาตัวใหญ่จ้าพี่น้องปลาเนื้ออ่อนเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ
ตัวบ่ใหญ่ปานใดมันบ่มีตัง
มื้อนี้สาวสอนพาพี่น้องรออยู่ตลาดนัดเช้าอำเภอแวงน้อยเด้อจ้าพี่น้อง
มาแม่ มีแนวอยาก
จังหวัดขอนแก่นมื้อนี้เป็นเสาร์วันที่แปด
มาขายปลามาขายแมงมาขายไข่
กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เอาไปเกียร์ไปวัดจักตัวเนี่ยตัวน้อยๆนี่ก็ได้ดอกกันผู้เดียว
อืม มีไก่บ้าน
วางกูไล่
มีปลาปลาตัวใหญ่
ไก่
ใหญ่จ้าพี่น้องเป็นตาสะออนเนาะเบิ่งแหน่อันนี้ปลาอิหยังนี่แม่เพิ่นเอิ้นแม่
ไก่บ้าน อันนี้ปลาจอกสีเฮาแหละจ้าอันนี้ปลาปึ้งอันนี้ปลานางปลาเนื้ออ่อน
โอ้ ปลาจอกปลาซี่จ้าพี่น้องปลาเนื้ออ่อนนั่นล่ะคือเป็นตาหมกแซ่บแท้
จ้า ปลาเนื้ออ่อนจ้า หมกแซ่บว่าเนี่ย
ปลาธรรมชาติเฮาแม่นบ่แม่น้ำซีน้ำคลองเฮาแม่นบ่
แม่นแม่นปลาในสีจ้าจ้าคือการเพิ่น
ปลาอยู่ซีเด้อจ้าพี่น้อง
มื้อเช้านี่
อื้อคือโตใหญ่แท้
เพิ่นเอาขึ้น อันนี้โลละสามร้อยจ้า
แม่เราขายโลละสามร้อยบาท
ได้หลายเด้ไอ้เตียเนี่ยมันเบา
ทางนี้สิเป็นกีซ้อน
เอาไปหมก อันนี้ใต้มา
กีซ้อน
ปลานางปลาจอกอันนี้จ้าปลาจอกไข่เต็มเลย
แมงไต่เองกีซ้อนไต่เอง
ไข่เต็มท้อง
ไข่เต็ม
จอก
คนแม่
จอกสีเฮา จ้า
ตลาดเริ่มแล้วเด้อจ้าพี่น้อง
เออปลานาง
คนเริ่มออกมาจับจ่ายซื้อของแล้ว
เอาไหมพ่อ
อืม
จ้าปลาจอก
อืม น้ำอ้อย
ไปอ่านลาดว่า
ข้าวหลาม
ข้าวหลามนะคะใส่เปลือก
ข้าวหลามใส่เผือก
สิบบาทไปยี่สิบยี่สิบบาทเอานี่เนาะขาวดำเนี่ย
ข้าว ปลาดุกย่าง ปลาเข็ง ปลาเข็งเอียบเกียจ้าพี่น้อง หมูทอด หมูทอดปลาแดดเดียวทอดจ้าพี่น้องปลานิ่น ร้านผลไม้มื้อนี้มีหมักนัดหมักแตงโมหมักแอปเปิลจ้าพี่น้องแก้วมังกรเนาะ หมากสีดาโลละห้าสิบบาท ลิ้นจี่ ลองกองหมักส้มสายน้ำผึ้ง มังคุดฝ้ายเงาะโรงเรียน โลสี่สิบโลห้าสิบบาทจ้าพี่น้อง ทุเรียนก็มี ทุเรียนคืองามคักแท้ ทุเรียนกล่องละร้อยบาทจ้าพี่น้องทุเรียนกล่องละหนึ่งร้อยบาทป๊าดมันเหลืองงามแท้เบิ่งเนี่ย ผักสดๆอยู่ทางพี่จ้าบัดนี้ ผักสดๆ มื้อนี้แม่พรได้บักบวบได้บักถั่วฝักยาวได้บักโง่งิ้วบักกระดิ่งบักแตงโม <laughs> หมากแตงโมน้อยไปลวกจ้าพี่น้องบักแหนบบักน้ำบักฟัก พูนทางพูนบักเขือ กะหล่ำดอก บักแตงบักพริก ยี่สิบบาท <laughs> ยี่สิบบาทได้บักหลาย แม่พรเพิ่นมักเอาผักสดๆมาขายเด้อจ้าพี่น้อง ผักตามฤดูกาลนั่นล่ะ มีทุกแนวทุกอย่าง ลูกค้าคนกำลังเริ่มออกมาจับจ่ายซื้อของแล้ว สาวสอนพาพี่น้องรออยู่ตลาดนัดเช้าอำเภอแวงน้อยจ้าพี่น้องพุ่นคนกำลัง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 เข้ามาจ้า ลังเข้ามา แม่ขับไปเลือกเบิ่งเลยจ้าแม่ ถั่วฝักยาวคืองามแท้มื้อนี้ กำใหญ่ๆ เลาะ อืม โอ้ถั่วคืองามแท้มื้อนี้ ถั่วฝักยาวผักหอมผักสลัดมีหมดจ้าผักคันจอง ผักขะจองข่า ข่าก็มี สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้อยู่กับช่องสาวสอนพาเลาะคือเก่าจ้ามื้อนี้พาเลาะอยู่ตลาดนัดเช้าอำเภอแวงน้อยเด้อจ้าพี่น้องจังหวัดขอนแก่นเนาะมื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่แปดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้าพี่น้องบรรยากาศมื้อนี้ดี ดี บ่มีแดดบ่มีหยังจ้าพี่น้องครึ้มอึมตึม บรรยากาศเป็นตะคนยางรอดีคือหยังมื้อนี้ เงาะ เงาะ หมากกระท้อนหมากก้องไง มื้อนี้อ้ายเลาคือเปลี่ยนแนวขายนี่ เลาขายผลไม้แล้วเด้อจ้าพี่น้องปกติเลาสิขายพวกไอ้แนวส้มแขวเฮานี่แหมแนวกินส้มเฮาบ่ว่าสิเป็นหมากม่วงพวกหมากไอ้ ส้มๆนั่นล่ะจ้า ปลาหมึก ของแห้ง ปลาขี้โกอ้ายเลาขายแพ็คละร้อยจ้าพี่น้องแพ็คละหนึ่งร้อยบาทบักนาว โอ้ยน้ำจิ้มอีแม่มันคือเป็นตาแซ่บแท้แม่เลาสิขายลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นย่างเด้อจ้าพี่น้อง
แซ่บอยู่แซ่บ
ลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นย่าง อันนี้มันหยังซะนี่ ไข่นกกุยช่ายร้านนี้เพิ่นสิขายกุยช่ายจ้า กุยช่ายกุยช่าย
กล่องละสี่สิบแม่อันนี้อันนี้กล่องละสี่สิบอันนี้ยี่สิบ
ขนมดอกบัว ไข่เต่าไข่หงส์เทิงทอดเทิงขายร้อนๆเลย
ว่าได้ดอกย้ายสุดา
โอ้แก้วมังกรออกมาแล้วเด้อจ้าพี่น้องแก้วมังกรภูเรือเด้อมื้อนี้เพิ่นขายสี่โลร้อยสี่โลร้อยจ้าแก้วมังกรภูเรืออ้ายเราขายสี่โลหนึ่งร้อยบาทนะเป็นไส้เป็นไส้เด้อจ้าพี่น้องหันหน่วยได้ใหญ่ก็สองโลห้าสิบบาทจ้า นะอู้ยงามๆ ถ้าเป็นตาแซ่บแท้เบิ่งแหน่ อีคืองามแท้ ทางพี่โลละยี่สิบบาทจ้าโลละยี่สิบบาท ห้าโลร้อยทางนี้ห้าโลร้อย ห้าโลหนึ่งร้อยบาท เอ้ย แก้วมังกรแก้วมังกร แก้วมังกรไอ้หัวตะออกมาเด้อจ้าพี่น้องหลายแห้งหลายคัก เนื้อสีขาวเป็นตะหวานดีอยู่เข้าไปเลาะเลาะส่วนทางผีไปมันสุดๆก่อนจ้าพี่น้องอันนี้เป็นกุ้ง กุ้งถาดละร้อยเดียวมีกุ้งมีดักแด้พร้อมจ้ามื้อนี้ ทางนี้คือต้องเป็นสีแนวกินหลายๆกว่าทางนั้น เนื้อต้มเนื้องัว ปิ้งเนื้อจ้ามื้อนี้ปิ้งเนื้องัวปิ้งตับไก่ไส้กรอกมีหมดเลย เนี่ยของแท้อยู่นี่เห็นบ่ถืออยู่มือพุ่น
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ของใหญ่
<laughs> ใหญ่ใหญ่ใหญ่แล้วว่าไส้กรอก
ของใหญ่จ้ะ
ไส้กรอกเด้เนาะเอื้อยเนาะ
แม่นใส่กรอกใส่อัว
ไส้กรอก นี่ ลูกชิ้นนึ่งมันก็เป็นตาแซ่บแท้น้ำจิ้มพูดนะ
ชิ้นหนึ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด
โอ้น้ำจิ้มบักพริกแดง เม็ดแดงใจวายดีแท้เป็นตาแซ่บแท้ เอื้อยแล้วสิขายพวกไส้กรอกหมูไส้กรอกวุ้นเส้นไส้อั่วมีหมดเด้อจ้าพี่น้องนี่ อยู่ตลาดนัดเช้าแวงน้อยให้มาเลยยามมื้อเช้าน่ะ อันผู้ใดอยากกินจ้าพี่น้องจ้า นก ทอดนก เอาฝนลงเม็ดแล้วจ้าพี่น้องฝนลิ้นพร้อมตัวนี้ ยำเพิ่นสิขายยำ รอไปมันสุดๆก่อนอันนี้ก็ของแท้ใส่กรอกไงไงคือกันฝนตกลิ้นแล้วจ้าฝนตกลิ้นแล้วตอนนี้สาวสอนพาพี่น้องรออยู่บรรยากาศฝนกะตกลิ้น ตกลิ้นไปพร้อมพารอไปพร้อมหมักทั่ว ป้าหมักทั่วคืองามแท้ หมากทั่วหมากทั่วจ้าพี่น้องทางนี้แหนม แหนมคุก อืม แหนมคือเป็นตาแซ่บของเอื้อยแล้วแท้หึ แหนม แหนมคุก แหนมขายชุดละจักบาทจ้า
หกสิบค่ะ ข้าวสองแหนมสองค่ะ
เพิ่นสิขายชุดละหกสิบบาทเด้อจ้าพี่น้องแหนมคุกมาใหม่ๆหัวตะมาขายบ่จ้าคือบ่ค่อยเห็น
ค่ะใช่ค่ะ
เพิ่นเอื้อยเพิ่นหัวตะมาขายเด้อจ้าพี่น้องหันผู้ใดเห็นแล้วแล้วก็ซอยมาอุดหนุนเลาแน่นอนจ้าเนาะเพิ่นสิขายอยู่ตลาดนัดเช้าอำเภอแวงน้อยเด้อจ้าพี่น้องแม่ค้าเพิ่นเข้ามาใหม่เนาะหันเห็นแล้วก็ซอยอุดหนุนเพิ่นได้ คลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะเด้อจ้าพี่น้องมันหยังคือมาเฮ็ดเป็นตาแซ่บแท้บัดนี้เบิ่งแหน่ ปลาทูหอมปลาทูใหญ่จ้าพี่น้องปิ้งให้พร้อมแล้วเฮาบ่ต้องไปปิ้งเลย
แมน
เนี่ยบ่ต้องไปปิ้งบ่ต้องไปทอดมาซื้อนี่เลยเด้อจ้าพี่น้องตลาดนัดเช้าอำเภอแวงน้อยเด้อจ้าสิขายทุกวันที่แปด ผู้ปิ้งสิอยู่ทางด้านหลัง <coughs> คุณ โอ้ยก็เป็นตาแซ่บแท้พ่อตัวใหญ่ๆซะ อื้อ คลิปนี้ <laughs> พ่อว่าผู้ใดกินผู้นั้นก็ใหญ่ถ้าเฮาอยากเอาไปทอดเองก็มีจ้าพี่น้องนี่สดๆก็มีมีหลายราคาเนาะผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะด้วยจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่คลิปหน้าจะได้มีคลิปใหม่ๆให้เบิ่งเนาะ คลิปนี้สาวสอนพาเลาะก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้าสำหรับทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมรับเบิ่งให้ช่องสาวสอนพาเลาะอยู่ตลอดจ้าพี่น้อง พ้อกันใหม่เด้อจ้า